ครับมาดูเครื่องซีลฝากระป๋องนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ซื้อแบบไหนดีนะครับ ก่อนที่คุณจะไปดูเครื่องหรือจะตัดสินใจซื้อเครื่องนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเครื่องซีลฝากระป๋องลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ เพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้สินค้าของคุณนะครับ อันนี้สำหรับพวกเครื่องดื่มนะครับ เป็นรูยกดื่มนะครับ ลักษณะคล้ายพวกขวดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ หรือจะเป็นฝาลักษณะนี้ครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแต่เป็นเปิดหมด สามารถใส่พวกขนมขบเคี้ยวได้นะครับ หรือ จะใช้กับฝาลักษณะนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมฟอยล์เหมือนกันนะครับ เป็นฟอยล์นะครับ ใส่กับพวกน้ำพริกน้ำจิ้มได้นะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถการจัดส่งได้สะดวกนะครับ ก่อนที่จะไปเลือกนะครับ เครื่องนะครับ ด้านหลังผมนะครับสามที่โชว์อยู่นะครับสามตัวนะครับ อันดับแรกหลักการทำงานของเครื่องนะครับ มีแค่สองแบบนะครับหนึ่งกระป๋องหมุนครับ กระป๋องจะหมุนสอง กระป๋องไม่หมุนครับ จะอยู่นิ่งๆนะครับ อันดับแรกครับ กระป๋องหมุนครับ อันดับที่สอง กระป๋องไม่หมุนนะครับ มีแค่สองอย่างเท่านั้นเองครับ วิธีการทำงานคือกระป๋องหมุนกับกระป๋องไม่หมุน คุณต้องเลือกให้ได้ก่อนว่าจะเอาแบบกระป๋องหมุน หรือกระป๋องไม่หมุน ข้อดีของกระป๋องไม่หมุนก็คือเวลาเรียงของไปแล้วมันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสินค้าที่กรอบแตกหรือเป็นผงมันก็จะ ก็จะเหมาะนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องว่าเอ้ยใส่ใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหรือว่าเลอะเทอะอะไรเงี้ยมีผงออกมา คุณใช้แบบกระป๋องหมุนก็ได้ครับ นะมีสองแบบ กระป๋องหมุน กับกระป๋องไม่หมุนเสร็จแล้วไปดูด้านหลังผมครับ เครื่องนี้จะมีสามรุ่น เป็น full auto เป็น semi auto แล้วก็เป็น manual manual เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็น กระป๋องหมุนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน manual คืออะไร manual ก็คือคุณต้องโยกนะครับ โยกวางกระป๋องลงไปนะครับ เสร็จแล้ว ปล่อยกระป๋องขึ้นไปนะครับ ให้ชนกับหัวนะครับ แล้วก็โยกคันโยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีคันโยกสองอัน ถัดมามาดู semi auto นะครับ เหมือนกันคุณยังต้องโยกอยู่นะครับ แต่คุณจะเห็นว่าก้านคันโยกหายไป คุณปล่อยกระป๋องขึ้นไปชนครับ เสร็จแล้วคุณกดปุ่มครับ ถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น full auto คุณวางกระป๋องลงไปครับ แล้วคุณกดปุ่ม แค่นี้เองครับ ตามวิธีการใช้งาน จะมีสามแบบ แต่อันดับแรกเลือกให้ได้ก่อนนะครับ กระป๋องหมุนหรือกระป๋องไม่หมุนครับ จากนั้นนะครับตัว ตัวกระป๋องไม่หมุนเนี่ยนะครับ การออกแบบเนี่ย ก็จะมีสองอย่าง อย่างแรกก็คือในหัวเนี่ยจะเป็นชุดเกียร์ ซึ่งอันนั้นผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าของเราไม่มีขายนะครับ ของเราจะเป็นแบบใช้แรงเหวี่ยงนะครับ ซึ่ง มันจะข้อดีนะครับ ผมพูดข้อดีก่อนแล้วกัน มันดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะใช้พวกไฟฟ้าไฟฟ้าคุมตัวฐานนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายครับ ง่ายกว่า คือความซับซ้อนน้อยกว่าล่ะ มันทำให้เวลามีปัญหาแก้ไขได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมทำแยก หรือบางคนก็อาจจะดูได้ดูไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละตัวใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับ ก็ สำหรับใครยัง ลังเลนะครับ อันดับแรกเลือกให้ได้ก่อนนะครับ กระป๋องหมุนนะครับ หรือกระป๋องไม่หมุนนะครับ นะครับ เราค่อยมาเลือกพวกนี้เป็น รายละเอียดปลีกย่อยครับ